สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ เรามาเที่ยวที่จังหวัดมุกดาหารครับ มาที่ศาลากลางจังหวัดมุกดาหารนะครับ มาชมเทศกาลอาหาร มาชมพร้อมๆกันเลยครับ
เดี๋ยว
ด้วยนะครับของอำเภอบ่อพลอย
เราเดินเข้าไปเที่ยว
บุรี รสชาติหอม
เดินเข้าไปเที่ยวงานกันเลย
ทีเดียวนะครับขอบคุณพี่ชิดด้วยนะครับร้านขนมหม้อแกง
ไม่เสียอะไร
รู้สึกว่าจะ3 ถาด 100มั้ง
ดูรถ นี่
รสชาติอร่อยมากพี่น้องลองชิมดูนะ
ถ่ายย้อนแสงนะมันน่าเวลา
รองเท้าอาดิดาส
โอ้ งานเทศกาล
นะครับพี่น้อง
อาหาร
เดิน
และบอลลูน
เกาหลีมือสองร้านเคสโทรศัพท์
ไปชมข้างในกันเลยครับ
นะครับ ฝากอุดหนุนร้านหอยทอดยิ่งเจริญผัดไทยไข่ห่อ นะครับฝากอุดหนุนลูกชิ้น หมูเถ้าแก่น้อยเมืองกระบี่น้ำจิ้ม รสเด็ดเลยทีเดียวนะครับ
ยังไม่มืดเลยคนก็ เต็มไปหมดแล้ว รองเท้า
เมื่อคืนนี้เองกล่าวเลยบอกว่าร้านสตรอเบอรี่เบอรี่โยเกิร์ตนี่รสชาติ ดีมากเลยทีเดียวฝากร้านโรตี
เมืองไทยเราถ่ายวีโอก็ไม่ต้องหลบคนหรอกเพราะงานนี้คนมันเยอะอยู่แล้ว แต่เราจะต้องระวังเพลงอย่างเดียว
แล้วก็
เพลงติดลิขสิทธิ์อย่างเดียว นี่แหละแน่นอน
บอย
เทศกาลอาหาร
นะครับซีอิ๊วเกาหลี
นะ
โรตีใส่หน้าวัดใหญ่ไชยมงคลพระนครศรีอยุธยาฝากร้านโอเคหมูย่าง
ให้ละน้อยไปเลย
ทอด ฝากร้านเยลลี่ตักนะครับเยลลี่แคนดี้ฟู้ดทะเลนะครับ
สมชื่องานเลย เทศกาลอาหาร อาหารล้วน
อร่อยชวนชิม
โอ้โหคนเยอะมาก
แล้วก็ฝาก
ยังไม่มืดเลย
ไก่ทอดฝากร้านโคขุน นะครับโค
ยังไม่มืดเลยคนเยอะซะแล้ว
นี่จำหน่าย
โอ้นี่เขาก็
ถูกมากเลยทีเดียวฝาก
นี่เขาก็มีมาทุกงานนะแพะแพะแพะ
คั่วสด
ป้อนนมแพะแกะ
นะครับ
ทั้งแพะทั้งแกะ
นะครับ ร้านหลายร้านด้วยกันนะครับฝากร้านอมวย
1 ขวด 20 บาท
เกาหลี
3 ขวด 50
ฝากร้านเฟิร์สลิมเล
ป้อนนมแพะ
ลวกจิ้ม
อันนี้แกะแล้ว
เกาลัดสีเฮงนะครับ ฝากร้านเกาลัดสีเฮงจากเกาลัดแท้จากเยาวราชรสชาติเยี่ยมเลยทีเดียว ฝากร้าน
มีกระต่ายกระต่าย
หมูวุ้นเส้น ทอดกรอบด้วยนะครับ
ไปต่อเลย
นะครับฝากร้านตักมะม่วง
เราไม่อยู่แค่เนี้ย10 นาทีแล้วน้อย
จังหวัดสงขลานี่มีกะปิหวานมี น้ำปลาหวานด้วยนะครับ ร้านทุกๆร้านเลยทีเดียว
แว่นตา
ชาว จังหวัดมุกดาหารนะครับเดินทางมาเที่ยวงานวันนี้วันหยุดพักผ่อนหย่อนใจ นะครับเที่ยวให้เต็มที่กินกันให้
ฝั่งโน้นก็
ทีเดียวนะครับฝากทุกร้านที่
จะเป็นอาหารนะ
นะครับแล้วก็ฝาก ประชาสัมพันธ์ไปถึง
เอาละ
พวก
น้
ขยะให้เป็น ทานด้วยแล้วก็ฝาก รถยนต์นั้นให้ไปจอดด้าน นะครับรถยนต์ของพ่อค้าแม่ขายเราให้ไปจอดด้านหลังสวนสนุกฝากร้านเก๋ารักเยาวราชเกรดเอขนมบ้าจ่างนะครับโบราณอยู่ทางด้านหัวถนนใหญ่ทางโน้นนะครับบ้าจ่างอร่อยมากเลยทีเดียว
ดูฝั่งนี้ ไก่แซ่บแซ่บไก่แซ่บแซ่บ
ฝากร้านขนมจีนเมืองตรังนี่เป็น signature
โอ้
ผู้คนล้นหลามตลอด 24 ชั่วโมงตั้งแต่เปิดร้านมานี่ไม่มีโอกาสได้หยุดเลยฝากร้านน้ำมะพร้าวปั่นนมสดป้ายสีเขียวนายตั้งด้วยนะครับนี่ก็ขายดีนะครับฝากร้านสามกั๊กเก๋ารักเยาวราชต่อเนื่องกันมาร้านไก่แซ่บยกนิ้ว
นี่ ถังแตก
ฝากร้านคุณติ๊กขนมเบื้องขนมถังทองฝากร้านแม่เงาะผัดไทย
ขนมเบื้อง
จากจังหวัดลพบุรีที่มีลิงนะครับฝากร้านแม่เงาะหอยทอดจากจังหวัดลพบุรีที่มีลิง ฝากร้านหมูหมักกระเพาะปลา นะครับฝากร้านหมูหมักกระเพาะปลายอดมะพร้าวโอ้โหยอดมะพร้าวนี่หอมหวานเลยทีเดียวหาทานยากเสียด้วยฝากร้านสเต็กไก่แซ่บฝากร้านเก๋าลักคัดพิเศษเกรดเอฝากร้านเจ๊อ้อยทะเลดองซีอิ๊วเกาหลีฝากร้านคุณเทพกุ้งทอดฝากร้านนกภูเขาไฟฝากร้านสถานี
หอยใหญ่หอยสดไข่แดงๆร้านหอยทอดแม่เงาะของเราเปิดบริการอยู่ด้านนี้เลยนะครับ
ป๊อปคอร์นร้านใหญ่เลยทีเดียวคุณครับฝากร้านคุณวัฒนาขนมแอแคร์
ขอเชิญท่านแวะชิมลิ้มลอง
ลูกชิ้น ลูกชุบชาววังฝากร้านวัฒนาขนมเอแคร์ลูกชุบชาววังนี่ไปซื้อทานมาแล้ว
หอยทอดหอยทอดสูตรเด็ดเราคัดสรรหอยแมลงภู่ สดสดใหม่ๆตัวใหญ่ๆ
นะครับราคาไม่แพงด้วย
อร่อยเด็ดด้วยน้ำจิ้มรสเด็ดรสแซ่บหอยแมลงภู่สดสดใหม่ๆ
ฝากร้านชนการซูชิ รสชาติเด็ดแม่ค้ายิ้มแป้นเลยทีเดียวฝากร้านโซเฟีย
หอยใหญ่ ไข่แดง
โรตีสายไหมหน้าวัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนคร
ทอดสดทอดใหม่ปรุงกันสดใหม่ ร้านหอยทอดแม่เงาะเจ้าเก่าเจ้าเดิมสูตรเด็ด
ศรีอยุธยากรุงเก่า ฝากร้านลูกชิ้นหมูแท้ๆ 100% ไม่ผสมแป้งแม้แต่นิดเดียว
น้ำจิ้มรสเด็ดแซ่บแน่นอนครับ อิ่มอร่อยรสเด็ดสูตรเด็ดเจ้าเก่าเจ้าเดิม
ร้านเมืองกำแพงเพชร เชิญชิมขนมเบื้อง
หอยใหญ่หอยสดไข่แดง
นะครับแล้วก็ขนมถังแตกของสูตรโบราณคุณแม่จำรัด
พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดรสแซ่บเชิญเลยนะครับ
น่าชิมเลยทีเดียวนะครับ
เลือกซื้อเลือกหาเป็นของ
กราบขอบพระคุณ
ฝาก
เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นมาบอกกันบ้างนะครับ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการรับชม ร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ